ขอเจริญสุขญาติโยม วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา เป็นวันที่พระอธิษฐานเข้าพรรษา ก็เป็นประเพณี ที่พระเจ้าทรงบัญญัติให้หมู่สงฆ์ อธิษฐานเข้าพรรษา เพราะสมัยก่อน พ่อค้า พาณิชย์ ช่วงถึงฤดูฝนเขาก็หยุด การซื้อของต่างๆ ช่วงฤดูฝนเขาก็ต้องหยุด นี่บรรดาพุทธสาวก ที่เป็นสาวกของพระเจ้าสมณโคดมเนี่ย ไม่มีเวลาหยุด ช่วงหน้าฝน ชาวนามคธ เขาฤดูทำนา ดำนาหว่านข้าวสาลี นี่พระก็ไม่มีเวลา เดินเหยียบย่ำ คณาชาวมคธบ้าง ข้าวบ้าง ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา เกิดปัญหาขึ้น ทำให้ชาวเมือง เห็นว่าลูกศิษย์ของสมณะโคดมนี่ไม่มีเวลาหยุดเลย พ่อค้าวานิชต่างๆเขาก็หยุดกันหมด พุทธเจ้า ได้ทราบข่าวอย่างนั้นพุทธเจ้าเลยทรงบัญญัติ ช่วงฤดูฝน ให้หมู่สงฆ์ อธิษฐานเข้าพรรษา ในอารามใดอารามหนึ่ง ในช่วง3 เดือน นี่สาเหตุที่พระต้องอธิษฐานเข้าพรรษา เมื่อเข้าพรรษาแล้วเนี่ย นางวิสาขา สมัยก่อนพระเนี่ย มีผ้า3 ผืน เวลาอาบน้ำนี่ต้อง เปลื้องผ้า เวลาฝนตก น้ำไหลตามห้วยตามคลอง นี่นางวิสาขามาเห็น นางวิสาขาทรงขออนุญาต ต่อพระบรมศาสดาช่วงฤดูฝนเนี่ย พระไปบิณฑบาตผ้าก็เปียก ผ้าที่จะผลัดอาบน้ำก็ไม่มี ขอให้พระองค์ทรงอนุญาตผ้าอาบน้ำฝน พระเจ้าก็ทรงอนุญาต งั้นที่เราทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณี ถวายผ้าวสิกสาดกผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็เทียนจำนำพรรษา เพราะว่าเทียนนี้ก็พระก็ต้องอาศัยสมัยก่อนไม่มีไฟ พระก็ต้องจุดเทียน สวดมนต์ และเจริญสมาธิภาวนา นั้นความเป็นมาของการเข้าพรรษา ให้ญาติโยมรู้สาเหตุ ในเมื่อเราได้มีโอกาส มาถวาย อาหารหวานข้าวก็ดี ถวาย ผ้าอาบน้ำฝนก็ดีถวายเทียนก็ดี สิ่งอันนี้ถือว่าเราช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนา พระภิกษุสามเณร ก็อาศัย วัตถุทานอันนี้แหละ เป็นเครื่องเจริญสมณธรรม เพื่อสร้างบุญ บำเพ็ญบุญให้เกิดขึ้นในใจของท่าน นี่ถ้าองค์ไหน ทำใจของท่านให้เป็นบุญเกิดขึ้น อานิสงส์ของทานก็มีอานิสงส์มากขึ้น เราจะเห็นในชาดกกล่าว ในตอนหนึ่ง ว่าสมัยหนึ่งพระสารีบุตร ท่านเข้านิโรธสมาบัติ 7 วัน เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติก็มาพิจารณาว่า เราจะโปรดคนไหนหนอคนที่ยากจน ก็มีชาวนา ก็เรียกว่าชื่อปุณณะ เป็นลูกน้องของเศรษฐี เป็นคนที่ยากจน ทำไร่ทำสวน แล้วทำนา แล้วก็ไถนา ขณะที่ไถนาไป พระสารีบุตรเดินผ่านมา พระปุณณะ ก็นึกถึงว่าเอ๊ะ เหตุไฉนหนอวันนี้พระจึงเดินผ่านมาทางนี้ สงสัยคงจะมาโปรดเรา ยังเช้ามืดอยู่ปุณณะก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็มาพิจารณา ว่าขณะนี้อาหารเราไม่มี พระท่านจะมาโปรด ก็นึกถึงว่าช่วงเช้านี้ต้อง ใช้ น้ำล้างหน้า แปรงสีฟัน เรามีน้ำล้างหน้าแปรงสีฟัน สิ่งเหล่านี้เราถวายให้พระคุณเจ้า ขอให้พระคุณเจ้าได้เอา น้ำไป ล้างหน้าแล้วก็ไม้แปรงสีฟัน เมื่อปุณณะถวายพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ เอาน้ำมาล้างหน้าแล้วก็แปรงสีฟัน แปรงสีฟันสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไม้ทำ ไม้สะเดาบ้างไม้ข่อยบ้าง ทุบให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ทำเป็นไม้สีฟัน พอพระสารีบุตร ได้รับ ไม้สีฟันแล้วก็น้ำล้างหน้า เสร็จแล้วพระสารีบุตรก็โคจรเดินต่อไป ปุณณะก็ปลื้มใจดีใจ ว่าวันนี้ได้ทำบุญ ฝ่ายพระสารีบุตรเดินในระหว่างทางมา ฝ่ายภรรยาของปุณณะเนี่ย ก็หุงข้าว เพื่อไปส่งสามี ฝ่ายภรรยามาเจอพระสารีบุตร ก็ดีใจอีกเอ๊ะวันนี้เราได้เจอพระ อาหารก็มี ศรัทธาเราก็มี นางก็ปลื้มใจดีใจ เอาข้าวที่เตรียมมาให้สามีใส่บาตร นางคิดอยู่ในใจว่า อาหาร มื้อของสามี เราควรเอาทำบุญก่อน เดี๋ยวเรากลับไปหุงข้าวใหม่ นางตั้งใจอย่างนั้นก็ ใส่บาตรของพระสารีบุตร พระสารีบุตรรับบาตรเสร็จ ท่านก็ ไปทำภัตกิจ ภรรยาของบุญนะก็กลับไปหุงข้าวใหม่ นี่ใช้เวลาสาย ว่าจะหุงเสร็จ ฝ่ายปุณณะก็รอภรรยาตนเอง ก็มาสายก็หิวมีความหิว ก็เลยหยุด จากไถนามาพักผ่อน ฝ่ายภรรยา พอเห็นสามีพักผ่อนอย่างนั้นก็กลัวสามีโกรธ ก็มาบอกกับสามี ว่า อาหารมื้อของสามีเนี่ยข้าพเจ้าได้ใส่บาตรเสร็จแล้ว ขอให้สามีอย่าเพิ่งโกรธ สามีก็เลยบอกภรรยาว่าเมื่อเช้าเราก็ได้ทำบุญ มีน้ำล้างหน้าแปรงสีฟันได้ถวายพระคุณเจ้าไปข้าพเจ้าก็ได้สร้างบุญ นางเห็นสามีไม่โกรธนางก็ดีใจ นางดีใจฝ่ายสามี เมื่อบริโภคอาหารเสร็จก็นอนพัก เมื่อนอนพักแล้วเนี่ย ก็หลับเคลิ้มไป ก็มองไปก้อนคันไถกลายเป็นทอง ก็ไปบอกภรรยาบอกว่าโน่น ดูก่อน น้องหญิง เธอมองไปที่ ก้อนดิน ขนาดน ที่ข้าพเจ้าไถนากลายเป็นทองหมดแล้ว ฝ่ายภรรยาก็ดูไปไม่เป็นทองเป็นดิน นี้สามีก็เลยต้องไปจับเอาก้อนขี้ไถมาให้ภรรยาดู ก้อนขี้ไถก็เลยกลายเป็นทอง ฝ่ายปุณณะ เห็นก้อนขี้ไถกลายเป็นทองอย่างนั้น ก็เลย ขนแล้วก็เก็บเอาไว้ ก้อนขี้ไถนี้กลายเป็นทองทั้งหมด ก็ สั่งให้พระราชามาขน ก้อนขี้ไถ นี่พวกอมาตย์ขนก้อนขี้ไถไป พวกอมาตย์ก็คิดว่าพระราชามีบุญ เอาก้อนขี้ไถ ใส่ เกวียนไป และไปกองหน้าพระราชวัง ฝ่ายอมาตย์พูดอย่างนั้น ก้อนขี้ไถที่เป็นทองก็กลายเป็นดินอีก อมาตย์ก็ไปทูลถามให้พระราชา ได้ทราบพระราชาก็เลยบอกว่าถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้ ต้องบอกว่าปุณณะมีบุญ เป็นสมบัติของปุณณะ พวกอมาตย์ก็ทำตาม พอตามแล้วเนี่ย ก็ทำให้ ก้อนขี้ไถนั้น ก็กลายเป็นทองทั้งหมด ขนเอาไว้หน้า ท้องพระคลัง ใหญ่ กว้างขวาง พระราชาก็เลยประกาศว่าในเมืองนี้ใครมีสมบัติเท่านี้บ้าง พวกอมาตย์ต่างๆก็บอกไม่มี พระราชาก็เลยตั้งปุณณะให้เป็นเศรษฐี เมื่อปุณณะได้เป็นเศรษฐีแล้ว เนี่ยฝ่ายภรรยา ที่ได้สร้างบุญมาด้วยกันอานิสงส์ ที่ถวายอาหารของพระสารีบุตร ก็ทำให้เกิดเป็นมหาเศรษฐีขึ้น เมื่อฝ่ายภรรยาได้เป็นเศรษฐีแล้วก็ดีอกดีใจ อยากจะถืออุโบสถ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ถืออุโบสถ ไปอนุญาตสามีสามีก็ไม่อนุญาต ก็ทำให้นางคิดเหตุจะไหนหนอ อยากจะไปถือศีลอุโบสถสัก15 วัน ก็ได้ทราบข่าวว่ามีหญิงงามเมือง เขาเรียกว่านางสิริมา ไปจ้างนางสิริมาให้มาอยู่แทนตนเอง ค่าตัวของนางสิริมาก็ 15,000 กหาปณะ ฝ่ายภริยา ของปุณณะ ไปจ้าง นางสิริมามา ให้มาเป็นภรรยา สามี15 วัน นางก็ไปถือศีลอุโบสถ เมื่อไปถือศีลอุโบสถก็ขนขวาย สร้างทาน ทำทานตัวขมุกขมอม ฝ่ายนางสิริมาไปอยู่กับสามี ไปอยู่กับสามีของนาง นางสิริมาก็เยาะเย้ยโอ้คนโง่ มีเงินมีทองไม่รู้จักใช้ ไปทำตัวกระมุกกระมอมหุงข้าวต้มแกง นางก็เยาะเย้ยนางสิริมาเยาะเย้ย นี่นางสุภัตรา เห็นอย่างนั้น นางก็ยิ้ม โอ้ เรามาสร้างบุญ เราได้บำเพ็ญบุญบุญได้เกิดขึ้น กับเรา นางสิริมาเห็นนางสุภัตรา มีความยิ้มงั้นก็เกิดอาฆาตนี่นางนี่มาเยาะเย้ยเรา ก็เลยไปตักเอาน้ำร้อนมา สาด นางสุภัตรา นางสุภัตรานี้เข้าสมาธิเข้าฌาน แผ่เมตตา น้ำร้อน ที่สาดไป ก็ไม่สามารถที่จะลวกได้ เพราะอานิสงส์ เข้าสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาด้วยเมตตาฌาน พอนางสิริมาเอาน้ำร้อนไปสาดอย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่เกิดอันตราย นางสิริมาก็เห็นอย่างนั้นแล้วก็ โอ้เรานี่ทำกรรมหนักเสียแล้ว เรามาเป็นภรรยาชั่วคราวเท่านั้นเองเรามาทำกรรม เรามาทำกรรมเสร็จแล้ว นางสิริมาเข้าไปขอขมาโทษ เมื่อขอขมาโทษแล้ว นางสุภัตราก็ บอกว่าข้าพเจ้าไม่ขอถึงโทษหรอก แต่ขอให้ไปขมาโทษต่อพ่อของเรา นางสิริมาก็เลยบอกว่าใครเป็นพ่อ นางสุภัตราก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อของเรา นางสิริมาก็เลยเข้าไปกราบ พระบรมศาสดาขอขมาโทษ พระเจ้าก็เทศนา ให้นางสิริมาได้ฟังว่าการที่เราจะเอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธ เราเอาชนะความตระหนี่ด้วยการให้ เราเอาชนะการพูดเท็จด้วยการพูดจริง เมื่อพระเจ้าให้หัวข้อธรรมะแล้วนางสิริมาก็พิจารณาว่าโอ้ คนเรา โกรธ เราไม่โกรธตอบ ถือว่าเราชนะความโกรธ นั้นพระเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า โกทางทัตวาสุขังเสติ บุคคลใดก็ตามถ้าฆ่าความโกรธเสียได้ย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อนางสิริมาได้ฟังธรรม นางก็ชื่นใจดีใจ เราทำกรรมกับสุภัตรานางพุทธตราก็ไม่โกรธเรา ไม่อาฆาตเราไม่พยาบาทเรา เรานี่ทำกรรมหนัก นางตั้งใจฟังธรรมะ พอพระเจ้าเทศ พระธรรมเทศนาจบนางสิริมาได้พระโสดาบัน นี่ฉันใดก็ตามเรามาเปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์ว่า ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย เราเอาข้าวสุกขนมสดมาถวายพระ พระก็เอาขนมสุกขนมสดเนี่ย ไปเจริญสมณธรรม ถ้าวันไหนใจท่านเป็นบุญมีสมาธิเกิด อานิสงส์ของทานแล้วก็ได้เต็มที่ อานิสงส์ของที่ญาติโยมได้สร้างบุญ จะถวายผ้าอำน้ำฝนก็ตามถวายเทียนก็ตาม สร้างเสนาสนะก็ตามสร้างอุโบสถก็ตาม สร้างพระพุทธรูปก็ตาม สิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นบารมีธรรมให้แก่ตนเองเป็นขุมทรัพย์ภายใน เราจะได้ทำมาหากินรุ่งเรืองเจริญในหน้าที่ และการงาน ของตนเองเพราะอาศัยอำนาจบุญต่อบุญ สร้างบุญให้เกิดมีขึ้น เพราะว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ต้องอาศัยการสร้างบุญให้เกิดขึ้น เราจะได้เกิดมาสว่างมาสว่างกลับ ก็เรียกว่าโชติโชติปรายโน เกิดมาสร้างบุญ ทานก็ทำศีลรักษาภาวนาก็เจริญ เนี่ยกลับไปก็สว่าง แต่ถ้ามนุษย์เกิดมาทานก็ไม่มี ศีลก็ไม่มีภาวนาก็ไม่มี เขาเรียกว่า เกิดมามืด คนที่เกิดมามืดเนี่ยไม่ได้สร้างบุญ ไม่ได้สร้างกุศลเอาไว้ เกิดมาก็ยากจน อย่าทำอะไรก็ อาภัพลง อย่าทำนาก็อาภัพลงทำสวนก็อาภัพลง ค้าขายอะไรก็อาภัพลง เพราะเศษกรรม เศษกรรมบางครั้งกรรมมาในอดีตบางครั้งก็กรรมปัจจุบัน กรรมปัจจุบัน เราสังเกตดู ไม่ต้องสังเกตใครสังเกตญาติเราเนี่ย ญาติของเราใกล้ตัวเราเนี่ย ถ้า เราเป็นลูก ลูกไปด่าพ่อด่าแม่ ลูกตีพ่อตีแม่ ลูกว่าพ่อว่าแม่ เนี่ยเขาเรียกว่าทำกินไม่ขึ้นแหละ นี่กรรมปัจจุบัน ทำไมทำกินไม่ขึ้นล่ะเพราะเราทำกรรม เราสร้างวจีกรรมสร้างกรรมด้วยวาจา เราสร้างกรรมด้วยกายตีพ่อตีแม่ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอภัพบุคคล บุคคลไม่สามารถที่จะมีความเจริญทำมาหากินไม่มีความเจริญ แต่ถ้าลูกคนไหน ใจเป็นกุศล เห็นยามพ่อแม่เหน็ดเหนื่อยเห็นพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยขนขวาย ช่วยรักษา ช่วยเลี้ยงดู ช่วยทนุถนอม พ่อแม่ก็ชื่นอกชื่นใจ ก็เรียกว่าสร้างบุญ ก็ทำให้บุญนี่ก็เจริญขึ้นเจริญขึ้น อย่าประกอบอาชีพการงานอะไรก็เจริญค้าขายก็เจริญ ทำไร่ทำสวนก็เจริญ เพราะเรา ได้แทนคุณ งั้นหลักพุทธศาสนาเนี่ย ท่านวางคำสอนเอาไว้ ให้ชาวพุทธนี่เราได้ทำตาม นี่โดยมากชาวพุทธไม่ค่อยเชื่อคำสอน เชื่อใครล่ะ เชื่ออารมณ์กิเลสตนเอง อารมณ์กิเลสตนเองก็เลยต้องสร้างกรรม บางคนยากจนก็ไปโทษพ่อแม่ เนี่ยบางคนบอกว่าชาตินี้ยากจน พ่อแม่ไม่มีสมบัติ สมบัตินา ก็ไม่ได้ ไร่สวนก็ไม่ได้ เกิดมาเลยยากจน นี่เราไปโทษพ่อแม่ เราต้องโทษตนเอง เรามาเกิดที่ยากจนเพราะเราไม่ได้สร้างบุญเอาไว้ เมื่อไม่สร้างบุญ สมบัติที่พ่อแม่ให้มาก็รูปกายของเรานี่แหละ รูปกายของเรา กองเห็นรูปของตนเองนี่เป็นสมบัติของพ่อแม่ให้มา เราต้องเอาสมบัติอันนี้มาสร้างต่อไป ถ้าเอาสมบัติอันนี้สร้างต่อเนี่ย10 นิ้วเรายกมือขึ้น อนุโมทนามือก็เป็นบุญแล้ว วาจาเราสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณวาจาก็เป็นบุญได้ กายเราสงบ เราสร้างความสงบทางกายกายก็เป็นบุญแล้ว นี่เอาสมบัติพ่อแม่ สร้างบุญ เอาสมบัติของพ่อแม่ให้มานี่ต่อบุญให้เกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเกิดมาแล้วเชื่อคำสอนพุทธเจ้าไว้ เราจะได้เอาร่างกายของเราเนี่ยต่อบุญสร้างบุญให้เกิดขึ้นมากๆขึ้นอีก เราจะได้ไม่เสียทีเกิด ถ้าเราเกิดมา เราไม่ได้เอากายวาจาใจสร้างบุญ เราก็มืดมามืดกลับ เขาเรียกว่าตโมตมะปรายโน เกิดมามืดมาก็มืดกลับไม่ได้สร้างบุญ ฉะนั้นในช่วงวันสำคัญในทางพุทธศาสนาช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยอย่างน้อยๆสมาทานเบญจศีลเอาไว้ หรือสละเวลาวันพระ ถือศีลอุโบสถศีลแปดก็ยังดี นี่เป็นสมบัติของเรา ที่เราจะขนเอาไป ในปรโลกเบื้องหน้า ฉะนั้นก็ฝากหลักธรรมคำสอนให้ญาติโยมไปพินิจพิจารณาว่า ชีวิตของเราที่เกิดมาชาติหนึ่งเราจะทำอย่างไรดี เป็นปัญหาเอาไว้ขบคิด ขอฝากเอาไว้ ในที่สุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าจงปกปักรักษากายวาจาใจของญาติโยม ให้มีความสุขกายสุขใจทุกท่านทุกคนเทอญ